สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนนะจ๊ะ โอ้ อ่ารอบก่อนหน้านี้ น้องใบเตยนะคะน้องใบเตยติด รอบนี้คุณคงโคยค่ะ โอ้ยถ้ารอบก่อนนี้ท่านใดที่ไม่ได้ชมนะคะไปชมในช่องของน้องเอกดัมซิงนะคะเอกมาถ่ายทันพอดี โอ้ย เอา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 อึบ อันนี้ต้อง เอ่อลากแล้วค่ะทุกคนค่ะดิ้นแล้วลองดิ้นแล้ว ไม่กล้าดิ้นแรง มีสลิงอยู่ก็ ใช้สลิงดึงเอาแล้วกัน โอ้ยไอไอที่จมนี้นะไม่ไม่ไม่เออเออ ไอที่จมเนี่ยจมที่เขาปลูกผักแป้นนะทุกคน เออผักกุ้ยช่ายอ่ะ มันเปียกเนาะเขารดน้ำไง ล้อหลังไม่จมนะคะจมแต่ล้อหลังโอ้ยโอ้ยล้อหลังไม่จมหรอจมแต่ล้อหน้าโอ้ ฮัลโหล ฮัลโหลสจวต โอ้โห สุดยอดสุดยอด จมแต่ล้อหน้าจ้ะ เอาเอา เอายัดดีๆยัดดีๆอยู่ไหมล่ะเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งให้ยายข้ามก่อนไอ้ชุบเอาไป เออเออเบาๆไปเลยไปเอกไปเอกไปเอก ไปไปพอ โอ้โห ง่ายๆเบาๆ เออดีที่ติดสลิงมา ปกติสลิงจะอยู่กับจอห์นเดีย จมซื้อหอยผูกผักแป้นค่ะทุกคนค่ะนี่นะคะผักแป้นบางคนอาจจะไม่รู้นะคะภาษาไทยภาษาไทยเขาเรียกว่ากุ้ยช่ายกินกับผัดไทย นี่ลาวเขาเอ่นว่าผักแป้น <laughs>
จมเลยเนาะ
จมย้อนผักแป้น
โอ้ยรดน้ำทุกวันไหมเนี่ย
ใช่แกรดน้ำไงก็จะไม่รดน้ำไงดูเขียวสวยอย่างเงี้ย ส้มผักแป้นค่ะ ไปทำส้มผักส้มผักกุ้ยช่ายอ่า โอ้ มีเรื่องให้ตื่นเต้นเบาๆวันละนิดวันละหน่อยจ้ะ <laughs> เอาล้อมดีๆเอาล้อมดีๆ เออ ถ้าจับสลิงนะห้ามจับหลายคน จับหลายคนแล้วแม่งอดตอดเลยนะคะ พ่วงดีๆพ่วงดีๆเออนะ อ่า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  ระวังเด้อแม่งแม่งอดตอดเด้อจ้ะ ตอดมับเลยได้จ้ะ เก็บ เก็บสลิงให้เรียบร้อยก่อน แล้วก็ค่อยทำงานต่อ ปึ๊บ เรียบร้อยค่ะ บอมเอ้ยรถกระบะบอม รถกระบะ เออนี่แหละเป็นหูเป็นตาร่วมด้วยช่วยกันเอาไปแม่ใส่ล่ะ ไปละตาตา เออเอา ไปแล้ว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  ไม่อะถ้าอันนี้เราก็เทตรงนี้ก็ได้ เทตรงที่มีปัญหาเนี่ย หนึ่งกองครึ่งกองก่อนก็ได้นะ ใช่ป่ะ นี่แหละค่ะที่ทำงานของดิฉัน โอ้ยร้อนร้อนร้อน อ่ะมาเอาดินมา มาลงที่จมนี่แหละก่อนตรงที่มีปัญหาก่อนไม่งั้นนะทุกคนค่ะแย่เลยแย่เลยอันตราย มาละมาละ อ่ะ เทลงมา ไม่ฉะนั้น เออจะไปไหน พอพอ พอพอพอยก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 เลย เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมีปัญหาอีก เดินเดินวิ่งวิ่งอยู่นี่ก็ โอ้ โอเคไปไปไป อึบ เออ ยกเอกยกเอกยกเอก ไป หมดตา โอ้ ไปแล้ว โอเค ใครขับรถ รถไถมือโปรนะจ๊ะลงมาจ้ะเก็บงานหน่อยนะจ๊ะ ไม่ต้องเอาต่ำเท่าไหร่ก็ได้ เดี๋ยวถอยมาก็เดี๋ยวค่อยปรับเกรดใหม่ก็ได้ ทีมงานเรานะคะต้องเป็นรถทุกคนค่ะเออเป็นมากเป็นน้อยไม่เป็นไรให้แต่เป็น ให้แต่ขับได้ โอ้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  ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาน้องเอาไว้นั่นก็ได้เอาไว้นั่นแหละ เดี๋ยวมันจะไปผังของตาเด้ โอ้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  ไปเลย ดันไปหาต้นเผา นี่แหละค่ะ ทุกคนค่ะสำหรับหน้างานเราวันนี้นะคะ ก็คงจะ อ่าเลิกงานก็คงจะอยู่หน้าที่ตรงนี้แหละค่ะ น่าจะเสร็จแล้วแหละ พื้นที่ตรงนี้ก็เทจนเต็มค่ะ เขาก็ไม่ได้บอกนะคะ ว่ากี่เที่ยว เออก็คือเขาก็โอเค เอาให้แต่มามันมันได้ได้เต็มพื้นที่ที่เขาจะใช้เขาจะทำคอกวัวนะคะ ที่ตรงนี้นี่แหละสำหรับหน้างานของเรานะจ๊ะก็ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมในช่องหัวหน้าจรอยเจ๊ผึ้งCATซิ่งขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะคะกราบขอบพระคุณงามๆจ้า เดี๋ยวจะเจอกันในคลิปหน้ารักและกินฮอต เอฟ ซี ของเจ๊ผึ้งสุขุสุขคนนะคะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมจนถึง คลิป อ่านี้นะคะ ขอบคุณมากมาย สวัสดีจ้า